สวัสดีครับครูท็อปนะครับ ตอนนี้เราก็มาถึงสุวรรณภูมิแล้วนะครับ เพื่อนๆคงงงว่าวันนี้เรามาทำอะไรกันใช่ไหม วันนี้เราจะไปไต้หวันกันนะครับ ปกติเนี่ยครูท็อปเนี่ยไม่เคยไปต่างประเทศเลยนะ เดี๋ยวมีเหตุผลว่าทำไมถึงไม่เคยไปนะครับ แต่วันนี้เราได้ไปไต้หวันกันเพราะว่าบริษัท VS Thailand นะครับ ก็จัดทริปท่องเที่ยวไต้หวันนะครับ ช่วงต้นปีครูท็อปเนี่ยอดใจไม่ไหวเลยต้องไปด้วย ก็เดี๋ยวลองมาดูความสนุกการไปไต้หวันวันนี้ของครูท็อปนะครับ เป็นการไปต่างประเทศครั้งแรกเลยเนาะ ตื่นเต้นไหม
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 ตื่นเต้น
ตอนนี้เราก็จะไปหา
กิน
เช็คอินกับพวกพี่ๆเขานะครับอ่ะไปกันเลย ก็ที่ไม่ค่อยได้ไปต่างประเทศเนี่ยก็เพราะว่าครูท็อปเป็นคนกลัวเครื่องบินนะครับ ก็เลยไม่กล้านั่งเครื่องบินไปไหนเลยนะครับ แต่ว่าทริปนี้เนี่ยน้องสแตมบอกพลาดไม่ได้ ก็เลยแบบต้องไปและต้องไปแล้วนะครับ ก็วิดีโอนี้นะครับก็ที่สนามบินสุวรรณภูมิเป็นวิดีโอสุดท้าย เดี๋ยวไปเจอกันที่ไต้หวันเลยนะครับ ลุย
ก็สมัยก่อนรัฐบาลไต้หวันนะเปิดให้คนไทย เข้าไต้หวันไม่ต้องใช้วีซ่า
ตอนนี้เราก็มาถึงตึกอะไร สูงขนาดนี้โอ้โหตอนนี้เราก็อยู่ที่ตึกหนึ่งศูนย์หนึ่งนะครับของไต้หวัน ตึกนี้สูงมากๆเลยแต่ตึกนี้เขาบอกว่ามีตัวกันแผ่นดินไหวที่สุดยอดมากๆเดี๋ยวเราจะไป ชั้นที่แปดสิบเก้าเลยนะครับแปดสิบเก้า อันนี้ก็เป็นทัวร์ของเรานะครับมีสามสิบเอ็ดคนนะครับ ส่วนตึกก็สูง หนึ่งร้อยสิบเอ็ดชั้นนะครับ นี่เลยเดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในว่าเป็นยังไงบ้างนี่ก็เป็นคนนำทัวร์ของเรานะครับอาฉีอาฉี ไปลุย อันนี้ผู้นำกลุ่มของเราวันนี้น้องเดีย
ลุยครับ
อากาศที่นี่ก็ถือว่าเย็นๆนะไม่หนาวมากเย็นๆเย็นๆใช่ไหมเย็นไหมลูก
สบาย
เย็นสบาย
เออเดินสบายเดินสบายอากาศไม่ค่อยร้อน
ได้เนี่ยมันหัดมัน
ประมาณสิบหกองศา
กล้องหน้าไง
ครับ
กี่องศานะ
สิบหกองศาใช่ครับ
สิบหก ก็ก็กำลังสบายนะใช่ใช่ ตึกหนึ่งศูนย์หนึ่งเนี่ยเขาบอกว่าการแผ่นดินไหวได้ดีมากเลยเนาะ
ใช่เพราะเขาเป็นลูกตุ้มนะครับที่เขาบอก
ใช่ปีนึงเนี่ยแผ่นดินไหว สามพัน ครั้งอ่ะตกเดือนนึงนี่แผ่นดินไหวสามร้อยครั้ง ใช่วะคุณถูกปะเนี่ย
ใช่ประมาณเจ็ดแปดแสนลิตรพี่ระดับความสั่นสะเทือนของแผ่นดินครับ
โอ้โห แต่ว่าตึกนี้สูงร้อยหนึ่งชั้นแล้วอยู่ใจกลางของแผ่นดินไหวด้วย เดี๋ยวไปดูว่า
ไม่ร้อยร้อยสิบเอ็ดไม่ใช่เหรอ
ร้อยสิบเอ็ด
อ่าคุณ
เออร้อยสิบเอ็ดใช่ร้อยสิบเอ็ด
คุณดูคำตอบ
มีสิบชั้นเนี่ยที่อยู่แบบชั้นห้าชั้นบนไม่ได้เปิดใช่
คือไม่ได้เปิดให้เข้าใช่ไหมอ๋อ
แล้วอีกห้าชั้นล่างก็เป็นฟุตซุปเปอร์มาร์เก็ต
แล้วการทำงานของลูกตุ้มเป็นไงครับพี่รบกวนจะอธิบายให้ผมฟังหน่อยครับ
อืม โอ้โหเดี๋ยวมีเวลาจะเล่าให้ฟังนะครับ
ครับ ติดตาม อี พีหน้าฮะ
ตอนนี้ อี พี หน้า อี พี หน้า
ครับผม
จำเป็นต้องใส่แมส ถ้าเราอยู่ข้างในไม่ว่าอยู่ในห้าง ยกเว้นร้านอาหารไม่ต้องใส่เราเราอยู่ในห้างเราไปเดินเล่นเราไปซื้อของโทษทีนะครับเราต้องใส่แมสหน้านะครับ
ก็ที่ไต้หวันเนาะถ้าอยู่ในห้างยังต้องใส่แมสอยู่ใช่ป่ะ
ใช่บังคับใส่
แต่ถ้าอยู่ข้างนอกเนี่ยใส่ก็ได้ไม่ใส่ก็ได้อยู่ครับ แต่นี่เราเข้ามาในตึกหนึ่งศูนย์หนึ่งเรายังต้องใส่แมสอยู่นะครับ ลิฟต์นี้นะครับเขาบอกว่าเร็วที่สุดในโลกเลยนะเมื่อกี้ขึ้นมาใช้เวลาสามสิบกว่าวิ โอ้โห แปดสิบเก้าชั้นนะครับ
เราเดินเล่นกันเราหกโมงครึ่งเจอกันที่ ชั้นไหน
เดี๋ยวเราส่ง เด็กทดลองเข้าไปก่อนนะครับเป็นไงบ้าง ตอนนี้เราก็มาอยู่ที่ชั้นแปดสิบเก้าแล้วนะครับเดี๋ยวเรามาดูวิวกันว่ามันสูงขนาดไหน นี่เดี๋ยวเรามาดูวิวกันนะครับ นี่นะครับวิวชั้น แปดสิบเก้า ที่พี่เห็น อันนี้น่าจะเป็น หมอกหรือทะเลหมอกเลยนะเนี่ย คือมองไม่เห็นเมืองเลยนะ ข้างนอกอากาศค่อนข้างเย็นมาก อันนั้นภูเขานะครับภูเขา ก็เดี๋ยวเราจะไปดูลูกตุ้มนะครับที่หนักหกร้อยกว่าตันที่ทำให้ตึกเนี้ยมันไม่ เอียงซ้ายเอียงขวานะทำให้ตึกนี้อยู่ตรงๆเวลาแผ่นดินไหวนะครับ เดี๋ยวเราได้ไปดูกันด้วย คือลูกตุ้มที่ตึกหนึ่งศูนย์หนึ่งเนี่ยนะครับเขาบอกว่ามันจะสั่นเวลาแผ่นดินไหวเนี่ย เวลาตึกมันเอียงซ้ายไอ้ลูกตุ้มมันจะทำให้กลับมาเอียงขวานะครับมันทำให้ตึกเนี่ยตรงอยู่ตลอดเวลาเลย อยากเห็นลูกตุ้มนี้มากนะครับหนักถึงหกร้อยหกตัน ใช่ป่ะข้อมูลพ่อผิดไหม
หกร้อยหกสิบ
หกร้อยหกสิบตัน กี่กิโลเนี่ยโอ้โหเป็นแสนกิโลนะครับ ลูกตุ้มนี้ก็อยู่ชั้นแปดสิบเจ็ดกับแปดสิบแปดใช่ไหม
อ่ะ
ลูกตุ้มนี้ก็อยู่ชั้นแปดสิบเจ็ดและแปดสิบแปด เพิ่งเป็นลูกตุ้มที่หนักมากแต่ดูเหมือนลูกไม่ค่อยใหญ่เนาะ แต่มันทำให้ตึกนี้นิ่งได้นะครับสัมภาษณ์
เออสัมภาษณ์
พี่แมวกับพี่อ้อยหน่อย เหนื่อยไหมวันนี้ครับ
เหนื่อยแต่สนุกค่ะ
เหนื่อยแต่สนุกเนาะ
ค่ะ
มาดูลูกตุ้มก่อนเลยมาถึง
ตุ้มทำให้ตัวเองเล็กลง
<laughs> โอเค อันนี้พี่แมว เอส ยี่สิบเก้าพี่อ้อยมงคลประดิษฐ์เนาะครับ อือหือ เทคโนโลยี ล้ำหน้าครับ ที่จอนะครับเดี๋ยวดูเทียบกับภาพจริง ตรงลิฟต์เนี่ยเขาก็จะมีคน คอยคุมจำนวนนะครับว่าไม่ให้เกินน้ำหนักเพราะลิฟต์เนี่ยมันวิ่งเร็วมากเลยนะครับ วิ่งค่อนข้างเร็วก็จากชั้นแปดสิบเก้าไปชั้นหนึ่งเนี่ย สามสิบเจ็ดวิ คือตอนขึ้นลิฟต์เนี่ยบอกเลยว่าหูอื้อมาก มันเร็วฟูบแล้วก็ฟูบแต่ตอนลงเนี่ยเหมือนจะช้ากว่านิดนึงนะครับ ตอนขึ้นเนี่ยเร็วเลยสามสิบเจ็ดตอนลงสี่สิบกว่า หนาวไหมทัน หนาวไหม บรรยากาศตอนคืนนี่เย็นๆเนาะ
ครับ ก็น่าจะสิบสิบห้าเนาะมีตึกอยู่ตรงนู้น
แล้วก็สวยด้วย เท่าไหร่นะ
ประมาณสิบห้าสิบเจ็ด
สิบห้าสิบเจ็ด
เย็นๆนะผมชอบ
เย็นเออ
มีตึกอย่างที่เราขึ้นไปเมื่อกี้
ไม่หนาวมากแต่เย็นแหละแต่ถ้าอาบน้ำก็น่าจะหนาวอยู่
น้ำก็น่าจะเหนียวเว้ย
อ่า แต่ว่าบรรยากาศดีตอนคืนคนเดินค่อนข้างเยอะ เนาะคนเดินตรงนี้ อันนี้แก๊ง วี เอส ครับแก๊ง วี เอส เดี๋ยวเราจะไปกินอะไรกันแต้มมื้อมื้อวันนี้วันแรก
จริงเอาจริงไม่ไม่รู้เลย
ยังไม่รู้เลยใช่ไหม
<laughs> เดี๋ยวเขาพาไปเดี๋ยวขึ้นรถ
เมื่อกี้ได้ยินว่าซีฟู้ด
เออใช่ซีฟู้ด
ซีฟู้ดไหม
บางแสนก่อนบางแสนก่อน
แต่เดี๋ยวที่แน่ๆเนี่ยเดี๋ยวได้ดูวิวโรงแรมด้วยเขาบอกมีอ่างอาบน้ำใช่น้ำแร่
ใช่โรงแรมดีที่สุด
ใช่น้ำนมใช่น้ำนม
ครับผม ผมผมสะดวก
นมหรือแร่
ผมชอบอยู่แล้วชอบแช่แช่น้ำอยู่แล้วฮะ <laughs> ชีวิตจิตใจครับผม
นี่นะครับสามเสือ อันนี้ผู้ดูแลทีมเรา
ครับผม
อันนี้ผู้ดูแลร้านเรานะ โอเคเดี๋ยวเราไปถามไกด์ดีกว่า
ไกลไกล
เราจะไปกินอะไรกันนะครับ
กินของไต้หวันขึ้นชื่อ
มีมี อะไรครับ
ข้าวราดหมูสับ
ข้าวกะเพราหมูสับไม่ใช่
ไม่ใช่ข้าวราดหมูสับ
ข้าวลาบ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ข้าวราดหมูสับ
ข้าวลาบหมูซา
ข้าวข้าวราดพะโล้หมูสับ
อ๋อข้าวหน้าพะโล้หมูสับ
ข้าวลาบข้าวหน้าพะโล้หมูสับอ๋อ
อ่าได้ ก็มีตักข้าวไปอย่าง
เดี๋ยวเดี๋ยวต้องไปดูกัน
ครับ
แต่นี่ต้องรีบหน่อยแล้วเดี๋ยวแบตหมดอ่ะ <laughs> เดี๋ยวตามไปดูว่ามีอะไรน่าอร่อย